สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญ100 ปีหลวงปู่มั่นเนื้อทองแดงรมดำออกปีพ.ศ. 2514 มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยก็อยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมถ้าเป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเหรียญมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะเส้นลวดหนานูนขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกแนวเฉียงนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเข่านะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมหลายๆขีดเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเข่านะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับหลายๆขีดนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมบางขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนบริเวณตรงเนี้ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงใต้องค์พระเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้ใต้องค์พระเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนเห็นไหมเป็นเส้นลวดเนี่ยคมนูนขึ้นมาเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมจะแคงให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมตรงขอบเหรียญด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงขอบลวดด้านในนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กนะและด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดอักขระเนี่ยก็ต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะลักษณะของพื้นเนี่ยนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเส้นลวดตัวหนังสือเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะแต่ถ้าเป็นเนื้อพิเศษเนื้อทองคำเนี่ยผมเช่าหลักล้านนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะบริเวณตรงตัวบอใบไม้นะอาจจะมีเส้นแตกนะครับขึ้นไปนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวบอใบไม้นะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวนอหนูนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตัวนอนหนูนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดบางมากนะครับผมถ้าสวยๆเนี่ยจะต้องติดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมบนพื้นเหรียญนะครับคมบางขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยจะต้องติดลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเฉียงนะครับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกด้านในเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับบนพื้นเหรียญเนี่ยคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงเส้นลวดตรงกลางเนี่ยนะครับจะเหมือนมีรอยร่องน้ำนะครับลึกลงไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเหมือนมีลักษณะคล้ายๆร่องน้ำนะครับลึกลงไปนะครับตรงกลางเส้นลวดอักขระนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะครับแล้วบริเวณตรงขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดนะครับผมแบนนะครับผมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผิวด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะเนินๆนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับฝั่งขวาเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่าเป็นล้านนะครับผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางเส้นลวดตรงกลางเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดนูนนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้แต่ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดแบนนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับผมบริเวณด้านหลังนะ เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกัน บริเวณหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวตัดนะครับมุมตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ มีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะอันนี้ก็คือตรงกลางตรงตูดเหรียญแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวา บริเวณตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับตรงมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวา ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับผมมูลค่าเนี่ยจะแพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักล้านต้นเลยนะครับผมถ้าเป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยก็อยู่หลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ